สวัสดีครับผมซุป300นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในช่วงทำมาหาแดกโควิด นี่คือนะครับ Mitsubishi Lancer Evo 7 GSR นะครับ คันนี้เราเปิดที่ราคา 599,000 บาทนะครับ จดขับ 4 และเสียสรรพสามิตเรียบร้อยครบถ้วน เรามาดูภายนอกกันครับ คันนี้นะครับเป็น รถย้ายของมาทั้งหมดนะครับ เป็น Evo 7 GSR นะครับ ฝากระโปรง กันชนหน้า ไฟหน้านะครับ เกินข้าง ฝาท้าย วิ่งหลัง ครบถ้วน ช่วงล่างเป็น ล้อ Evolution 7 นะครับ แล้วก็เบรก Brembo ตรงรุ่นเลย ช่วงล่างเป็น Tein เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ ภายในคันนี้นะครับ ย้ายของมานะครับ ครบถ้วน เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะ Evo 7 นะครับ เบาะหน้าเบาะหลัง หัวเกียร์นะครับ เป็นหัวเกียร์ Ralliart นะครับ พวงมาลัย โมโม่ Evo 7 แล้วก็มี อุปกรณ์ซิ่ง เพิ่มขึ้นมานะเป็น วัด boost นะครับ GReddy แล้วก็ turbo timer นะครับ คันนี้นะครับ เช่นกันนะครับ เหมือน Evo 5 คันที่แล้ว ถูก service เรียกว่าชุดใหญ่ นะครับ ผ่านอู่ที่ภู TNC นะครับ เรียกว่าทำครบถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ระบบ ช่วงล่าง ประมาณเกือบ 200,000 บาท เดี๋ยวเรามาฟัง เสียงท่อกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากันว่ารถคันนี้ มีอะไรน่าสนใจบ้างครับเครื่องยนต์นะครับ เป็นรหัส 4G63 ช้ำโชคแต่งนะครับ แล้วก็ หม้อน้ำมีเนียม มีค้ำแรงกันชนคัตโก้นะครับ คันนี้นะครับสเต็ป 300 กว่าแรงม้าเช่นกันนะครับ เป็นสเต็ป street use สามารถขับทุกวันได้ ย้ำอีกรอบนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer Evo 7 GSR นะครับ ย้ายของ ครบถ้วนเลย นะครับสเต็ปนี้นะครับ ไม่ได้มีเยอะนะครับในตลาดบ้านเรา และที่สำคัญนะครับ คันนี้เราเปิดราคาเพียงแค่ 599,000 บาท พร้อมเสียสรรพสามิตเรียบร้อยแล้วนะครับ จดขับ 4 เรียบร้อยแล้วเช่นกัน เราลดราคาสู้โควิดกันไปเลยครับ เรามีรถอีกหลายรุ่นนะครับ ใครสนใจนะครับ 085 250 444 นะครับ Line @300_garagelife นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผม